เอา ลองดู เสียงอะไรมันดังวะ ก็ <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
โอเคอยู่นี่วะ
แรงไหม
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
หืม
คือไม่ต้องเร่งแรง คือไม่ต้องบิดให้เต็มที่บิดครึ่งครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
การบิด บิดครึ่งหนึ่งแล้วมันความแรงมันจะขึ้นของมันเองไม่ใช่บิดไปบิดทีเดียว
บิดผ่อนบิด บิดบิด บิดผ่อนลงบิดขึ้นบิดลง
อ๋อแบบแบนแบนแบน
มันแบนๆใช่มันแบนๆบิดแล้วปล่อยขึ้นบิดแล้วปล่อยขึ้น
ใช่ไหมแบนแบนแบนเหมือนวัยรุ่นบิดบิดแว้น บิดแล้วปล่อยบิดแล้วปล่อย
พักหนึ่งประมาณสัก2-3 ทีแล้วมันจะรอบได้รอบมันแล้วมันจะไปเลย
อือฮึ
คือไม่ต้องอะไรมากมายเลย โอ้โหตอนนี้โซ่ยัง
โซ่ใช้ได้ไหม
ตึงตึงมากอยู่เลยจอนจังหน่อยมั้ง
มันเกี่ยวกับการวิ่งไหมวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนระดับโซ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เวลาตั้งต้องเอาขา
เออได้ได้เออ ลงก่อน
เวลาตั้งต้องใช้
อ๋อโอเคแล้วไม่ต้องละ
ไม่ต้องใช่ไหม
ได้ได้ได้โอเคใช้ได้พักหนึ่ง
มันเกี่ยวกับเราเอาขาตั้งขึ้น
จ้ะ
ขาตั้งคู่ขึ้น
ตั้งคู่ขึ้นเฉยๆโอ้สุดยอดมากตัวนี้
ปกติต้องเอาขาตั้งเดียวลง ยอดมากครับ เดี๋ยวค่อยลองอีกรอบนะ
ยอดยอด เดี๋ยว
ลองอีกรอบ
แข่ง
รอบนี้เป็นรอบล่าสุด
น้อยชนะไปมอง ไปนะครับ
โอเค ออกตัวดีขึ้นมากๆ กลับมา ดีขึ้นมากค่ะ เกี่ยวกับการตั้งโซ่เล็กด้วย
มัน
อ้าวหาย ได้ไหมทีเนี้ย
นะ
ได้ไหมทีนี้
ได้แค่นี้
มันก็
ลองดูลองวิ่งดู
จะลองวิ่งดูใช่ไหมใช่ค่ะ ขึ้นสูงอยู่ปะ
โอเค
ต้องลองขับก่อน
โอ้ทำไมมาทางเรายังวะโอ้น้องเก่งเลยวะสปริงออกได้อะ เห็นปะ เราได้ทำนี่อะไรเนี่ย
ได้ไหม ตอนนี้กำลังประกอบ เฟรมเข้าค่ะ ก็ลองวิ่งหลายรอบแล้ว ก็จะอยู่ประมาณ 40 ขึ้นเนินก็จะตกมาหน่อย แต่ว่าก็จะหาข้อ ข้อผิดพลาด เดี๋ยวประกอบเฟรมเสร็จ จะถ่ายตอนวิ่งให้ดูค่ะ เอา ลองดู เสียงอะไรมันดังวะเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
โอเคอยู่นี่วะ
แรงไหม
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ คือไม่ต้องเร่งแรง คือไม่ต้องบิดให้เต็มที่บิดครึ่งครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
การบิด ครึ่งหนึ่งแล้วมันความแรงมันจะขึ้นของมันเองไม่ใช่บิดไปบิดทีเดียว
บิดผ่อนบิด บิดบิด บิดผ่อนลงบิดขึ้นบิดลง
อ๋อแบบแบนแบนแบน
มันแบนๆใช่มันแบนๆบิดแล้วปล่อยขึ้นบิดแล้วปล่อยขึ้น
ใช่ไหมแบนแบนแบนเหมือนวัยรุ่นบิดบิดแว้น บิดแล้วปล่อยบิดแล้วปล่อย
พักหนึ่งประมาณสัก2-3 ทีแล้วมันจะรอบได้รอบมันแล้วมันจะไปเลย
อือฮึ
คือไม่ต้องอะไรมากมายเลย โอ้โหตอนนี้โซ่ยัง
โซ่ใช้ได้ไหม
ตึงตึงมากอยู่เลยดันจังหน่อยมั้ง
มันเกี่ยวกับการวิ่งไหมวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนระดับโซ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เวลาตั้งต้องเอาขา
เออได้แล้วเดี๋ยวก่อน ลงก่อน
เวลาตั้งต้องใช้
อ๋อโอเคแล้วไม่ต้องละ
ไม่ต้องใช่ไหม
ได้ได้ได้โอเค
มันเกี่ยวกับเราเอาขาตั้งขึ้น
พักหนึ่ง จ้ะ
ขาตั้งคู่ขึ้น
ตั้งคู่ขึ้นเฉยๆโอ้สุดยอดมากตัวนี้
ปกติต้องเอาขาตั้งเดี่ยวลง สุดยอดมากครับ เดี๋ยวค่อยลองอีกรอบนะ
ยอด ลงเยอะ
ลองอีกรอบ
แข่งกันน้อยชนะไป
รอบนี้เป็นรอบล่าสุด โอเค ออกตัวดีขึ้นมากๆ กลับมา ดีขึ้นมากค่ะ เกี่ยวกับการตั้งโซ่เล็กด้วย
ก่อน
อ้าวหาย ใช่ค่ะ ขึ้นสูงอยู่ป้า
โอเค
ต้องลองขับก่อน
โอ้ทำไมมาทางเราจังวะโอ้น้องเก่งจังวะสปริงออกได้อะ เห็นปะ จะได้ทำนี่อะไรเนี่ย
ได้ไหม